ก็ไม่ได้สิ่งที่เราไปนี้แล้วเราฟังโอเคนะไปก่อนเลยคุณ อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุริยะระยะหลง รหัสนักศึกษา 644143026 นะคะ ชื่อเล่นชื่อยานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Reflection สัปดาห์ที่ 5 กันนะคะ เชิญไปรับชมแล้วก็รับฟังคลิปได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูประเด็นที่ 1 กันเลยนะคะ ก็คือสัปดาห์นี้ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกิจกรรมที่ 1 กันเลยค่ะ กิจกรรมที่ 1 นะคะ ก็คือเป็นการเซลฟี่ตัวเองนะคะ เพื่อเช็คชื่อนะคะ เมื่อเราเข้ามาในห้องเรียนนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราเนี่ยเซลฟี่ตัวเอง แล้วก็ไปอัปโหลดลงใน Classroom ค่ะ ซึ่งเรานะคะควรที่จะต้องอัปโหลดก่อนเวลา 8:05 น.ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ 2 นะคะ ก็คือ Rate Your Readiness นะคะ หรือการประเมินความพร้อมของตัวเองนะคะ ซึ่งจะมีตั้งแต่ระดับที่ 1 ถึง 4 นะคะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยหนูก็มีความพร้อมในระดับที่ 4 เลยค่ะ เพราะว่าวันนั้นนะคะเป็นวันที่มาเร็วแล้วก็นอนอย่างเต็มอิ่มมาแล้วค่ะ ต่อไปกิจกรรมที่ 3 นะคะ ก็คือ listening practice นะคะ เป็นการฝึกฟังเสียงที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะเปิดประตูหน้าต่าง และให้เรานะคะหลับตาแล้วก็พร้อมกับฟังเสียงที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ โดยเมื่อเราฟังเสียงที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราเนี่ย ไปเขียนสิ่งที่เราเนี่ยได้ยินแล้วก็อัปโหลดลงใน Padlet ค่ะ และเขียนจำนวนเสียงที่เราได้ยินนะคะ ในช่องประเมินความพร้อมของเรานะคะในวันนั้นนะคะ ก็อาจจะมีเพื่อนบางคนนะคะ ยังไม่พร้อมในการเรียนนะคะทำให้ได้ยินเสียงที่อยู่รอบๆข้างเราเนี่ยน้อยนะคะ อาจารย์จึงให้ทำกิจกรรมปิดเปิดปิดค่ะ เราไปดูตัวอย่างคลิปเลยค่ะ
ที่เราไปนี้แล้วเราก็วางโอเคนะไปก่อนเลยคุณปิดก่อนวางปิดเปิดปิดเปิดปิด
โดยกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นการฝึกสมาธิของเราแล้วก็ฝึกสมองของเราเนี่ยให้พร้อมต่อการรับการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ 4 ก็คือเป็นการดูคลิปใบไม้ต้นเดียวกันค่ะ โดยรอบแรกนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราเนี่ยดูคลิปและก็ร่วมกันตั้งคำถามให้ได้มากที่สุดค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้เราจับกลุ่ม 3 คน ซึ่งเป็นกลุ่มตามโต๊ะที่เรานั่งเลยนะคะ โดยในวันนั้นนะคะ กลุ่มพวกหนูเนี่ยก็ได้ทั้งหมด 13 เสียงด้วยกันค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะให้เรานะคะ เขียนคำถามของเราแล้วก็ไปอัปโหลดลงใน Padlet ค่ะ และรอบที่ 2 นะคะ อาจารย์เนี่ยก็จะให้เรานะคะ ฟังเพลงใบไม้ต้นเดียวกันอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็อาจารย์นะคะให้หลับตาและพยายามฟัง เพลงใบไม้ต้นเดียวกัน เพื่อรับรู้ถึงความรู้สึกที่ได้ฟังเพลงนั้นนะคะ และเมื่อเราฟังเพลงใบไม้ต้นเดียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราเนี่ยไปเขียนความรู้สึกหลังจากที่ได้ฟังเพลงนี้นะคะ พร้อมกับบอกเหตุผลว่าทำไมอาจารย์เนี่ยถึงเลือกเอาเพลงนี้มาใช้ในการทำกิจกรรมค่ะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่ 5 นะคะ ก็คือเป็นการนำเสนอกิจกรรมที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำ mind mapping เกี่ยวกับการคิดอย่างเป็นระบบการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่ 6 นะคะ ก็คือเป็นการดูคลิปการคิดอย่างเป็นระบบค่ะ เราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
คิดเป็นระบบมันสำคัญ ผมเขียนหนังสืออยู่4ชุดนะครับ คิดเป็นคิดบวก คิดดี แล้วก็คิดครบ 4 หมวดนี้ไม่เหมือนกัน หมวดนี้คือคิดครบ คืออธิบายว่ามนุษย์เนี่ยต้องคิดให้มันครบ คิดเป็นระบบ คิดเป็นระบบนั้นก็แบ่งออกเป็น 3 ส่วนครับ ส่วนหนึ่งเรียกว่าคิดครบระบบ Systems Thinking คิดเชิงระบบ Systemic Thinking ว่าจะจัดเป็นกระบวนการคิดยังไง แล้วก็คิดอย่างเป็นระบบ Systematized Thinking
จะเป็นกิจกรรมที่ 7 นะคะ Human Knot หรือปมมนุษย์นั่นเองค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้เราเนี่ยยืนเรียงเป็นวงกลม โดยเรียงจากคนที่มีอายุมากนะคะ ไปสู่คนที่มีอายุน้อยนะคะ ซึ่งคนที่อยู่ด้านขวามือของเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ ส่วนคนที่อยู่ซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเราค่ะ และเรานะคะจะต้องจำคนที่อยู่ด้านขวาเรา แล้วก็ด้านซ้ายมือของเราให้ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราเนี่ยปล่อยมือแล้วก็ให้เราเดินไปมั่วๆเลยค่ะ อาจารย์ก็จะให้เราเดิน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 จนกว่าอาจารย์จะบอกว่าหยุด เราก็ต้องหยุดอยู่กับที่ หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราเนี่ยไปจับคนที่อยู่ด้านขวามือของเราไปจับมือคนที่อยู่ด้านขวามือของเรา และคนที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะก็อาจจะอยู่กันไกลกันนะคะ ก็ต้องเอื้อมจับให้ได้นะคะ ซึ่งมันก็จะมั่วกันมากเลยนะคะ ตอนนั้นนะคะ เราก็ต้องค่อยๆแก้ปมนะคะ อาจารย์ก็จะสั่งให้เราเนี่ย ให้ทำยังไงก็ได้ให้กลับมาเป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งวันนั้นก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงแต่ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ก็คือเรานะคะก็จะต้องค่อยๆ แก้ปมไปทีละนิดทีละน้อยนะคะ โดย keyword ที่สำคัญในเกมนี้นะคะ เราจะต้องมีการยอมกันค่ะ เราจะต้องยอมให้คนนี้เนี่ยไปด้านนี้ก่อนนะ ต้องยอมให้เพื่อนเนี่ยค่อยๆ แกะก่อน ก่อนที่ถึงแม้ว่าเราจะมั่วอยู่ เราก็ต้องยอมให้เพื่อนไปแกะก่อนนะคะ เพื่อให้เพื่อนมันจะได้แก้ปมได้ง่ายขึ้นนะคะดังนั้นเราก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆ แก้ปมไปทีละนิดทีละน้อยนะคะ ก็จะสามารถคลี่ออกมาเป็นเหมือนเดิมได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ 8 นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมเหยียบกระดาษนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ออกไปทำนอกสถานที่นะคะ โดยเราจะไปทำที่ชั้นลอยนะคะ โดยซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เราก็ได้แบ่งกลุ่มกันแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือมี 2 กลุ่มนะคะเราก็จะในตอนแรกนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราทุกคนนะคะ ร่วมกันซ้อมกันก่อนนะคะ ในภายในกลุ่มของเรา แล้วก็ร่วมกันวางแผนว่าใครจะรับผิดชอบตรงไหนหรือยังไงค่ะ และเมื่อซ้อมเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์เนี่ยก็จะให้มาแข่งกันอย่างจริงจังนะคะ โดยเลือกตัวแทนออกมา 2 คนนะคะ เพื่อไปเป็นคนที่ไล่เหยียบกระดาษของฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งวันนั้นนะคะดิฉันก็ได้รับโอกาสเป็นคนที่ต้องไปวิ่งไล่เหยียบกระดาษของเพื่อนด้วยนะคะ ซึ่งผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะ ต่อไปกิจกรรมที่ 9 นะคะ เมื่อเราขึ้นมาบนห้องนะคะ อาจารย์นะคะก็จะให้เราเนี่ยเขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรม Human Not นะคะ และต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมที่ 10 ก็คืออาจารย์จะให้เราหลับตานะคะ และอาจารย์ก็จะพูดว่าสิ่งพูดถึงเป้าหมายของเราในอนาคตเนี่ย อาจารย์ก็จะตั้งคำถามให้เราว่าในอนาคตข้างหน้าอีก 5 ปีเนี่ยเราจะอยู่อย่างไร เราจะทำอะไรอยู่ จะอยู่ในสถานะไหน ให้เรานะคะ ค่อยๆคิดภาพตามไปค่ะว่าอนาคตเป้าหมายข้างหน้าของเราเนี่ย เป้าหมายในอนาคตข้างหน้าของเราอีก 5 ปีเนี่ย เราจะอยู่อย่างไรนะคะ เมื่อเราหลับตาแล้วก็คิดไปถึงอนาคตเป้าหมายคิดไปถึงเป้าหมายอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ ซึ่งวันนั้นนะคะ หนูก็ได้ตั้งเป้าหมายของตัวเองว่าใน 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะมีครอบครัวแล้ว แล้วก็อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำในตอนนี้แต่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากรายได้เราเนี่ยไม่ได้มากพอที่อยากทำในสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ เมื่อเราคิดเสร็จแล้วนะคะ ให้อาจารย์ก็จะให้เราเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ โดยอาจารย์จะจับคู่2คน จะผลัดกันเล่าเรื่องของตัวเองนะคะ ให้เพื่อนฟัง เราก็ต้องฟังเพื่อนในสิ่งที่เขาเล่านะคะ และต่อไปกิจกรรมที่ 11 นะคะ ก็คืออาจารย์เนี่ยจะให้เรานะคะ เขียนสิ่งที่เพื่อนเล่าเนี่ยเขียนลงไปใน Padlet ค่ะ กิจกรรมสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือกิจกรรม Reflection นั่นเองค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้เซลฟี่แล้วก็ไปอัปโหลดลงใน Padlet นะคะ พร้อมบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้เรียน และได้ทำกิจกรรมในสัปดาห์นี้ และบอกสิ่งที่ได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้ และกิจกรรมที่ชอบมากที่สุดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดนะคะ ที่เราได้ทำในสัปดาห์นี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นประเด็นที่2นะคะ ก็คือรู้สึกอย่างไรต่อการทำกิจกรรมในสัปดาห์นี้ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกในทุกๆกิจกรรมเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์นะคะ จัดกิจกรรมได้ไม่น่าเบื่อ แล้วก็ทำให้นักเรียนเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็คอยลุ้นตามอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่ากิจกรรมต่อไปเนี่ยจะเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ แต่ละกิจกรรมนะคะ ก็มีความหลากหลาย แล้วก็สอดแทรกความรู้แล้วก็สาระมากมายในกิจกรรมค่ะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเด็นที่3นะคะ ก็คือแนวคิดแง่คิดและคอนเซ็ปต์ที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมในสัปดาห์นี้ค่ะนะคะ ก็คือการคิดอย่างเป็นระบบค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ การคิดอย่างเป็นระบบนั้นจะทำให้เรานะคะ มีสติและก็รู้จักการคิดอย่างรอบคอบค่ะ ถ้าเรานะคะคิดอย่างเป็นระบบนะคะ ก็จะช่วยป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการวางแผนค่ะจากกิจกรรมที่ 8 นะคะ ก็คือเกมเหยียบกระดาษค่ะ เรานะคะต้องใช้การวางแผนภายในกลุ่ม มีการคิด แผนที่ว่าเราเนี่ยจะเล่นอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในเกมนั้นค่ะ ไปนะคะก็จะเป็นการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ก็หรือ การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มนั่นเองค่ะ ได้เพิ่มทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ การตั้งเป้าหมายในอนาคตนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตของเรานะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายของเรานะคะ เรามีการคิดและวางแผนไว้แล้วนะคะ ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยจะเป็นอย่างนี้หรือว่าเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะสามารถวางแผนแล้วก็เตรียมความพร้อมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของเราได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสิ่งที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็คือ 1. ได้รับความสนุกสนานและความน่าตื่นเต้นนะคะ ในแต่ละกิจกรรมค่ะ แล้วก็แต่ละกิจกรรมนะคะ ก็คือเพลิดเพลินในการทำกิจกรรมมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าเวลาเนี่ยผ่านไปเร็วมากค่ะ และได้รับความรู้สาระและข้อคิดต่างๆ ในการเข้าร่วมกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน การทำงานร่วมกับผู้อื่น การคิดอย่างเป็นระบบการตั้งเป้าหมายในชีวิตของเราค่ะ และการคิดอย่างรอบคอบนะคะ ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเด็นที่ 5 นะคะ ก็คือแนวทางการนำแง่คิดแนวคิด concept ที่ได้เรียนรู้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานในอนาคตค่ะสำหรับการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือการทักษะการสื่อสารค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มีการทำงานกลุ่มนะคะ ก็คืองานการตั้งคำถามเกี่ยวกับคลิปใบไม้ต้นเดียวกัน และ การเกมเหยียบกระดาษนะคะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้ทักษะการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญค่ะ การที่เรานะคะจะทำงานกลุ่มได้อย่างราบรื่นนะคะ การที่เราจะทำงานกลุ่มที่ดีนะคะ เราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันร่วมกันวางแผนนะคะ เพื่อที่จะให้กลุ่มของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในกิจกรรมต่างๆค่ะ ซึ่งทักษะการสื่อสารนะคะ ยังเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของเราอีกด้วยค่ะ เพราะมนุษย์ทุกคนนะคะจะต้องใช้ทักษะการสื่อสารในการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันเพื่อแลกเปลี่ยน หรือว่าพูดคุยเรื่องต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ในการทำงานในอนาคตนะคะ แน่นอนนะคะว่าในอนาคตการเป็นครูเนี่ยเราจะต้องพบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการสอนหรือเรื่องส่วนตัวนะคะ ถ้าเรามีทักษะในการวางแผนที่ดีนะคะ มีการคิดอย่างเป็นระบบและ รอบคอบนะคะ จะช่วยทำให้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ มีการแก้ไขและปรับปรุงค่ะ และยังป้องกันไม่ให้ปัญหานั้นนะคะ เกิดขึ้นซ้ำซ้อนถ้าเราเนี่ยมีการคิดอย่างเป็นระบบและรอบคอบในสิ่งที่เป็นปัญหาเหล่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเด็นที่ 6 นะคะ ก็คือกิจกรรมที่ชอบมากที่สุดและน้อยที่สุดในการทำกิจกรรมในสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับกิจกรรมที่ชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือกิจกรรม ปมมนุษย์ค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่มากเพราะหนูไม่เคยเล่นกิจกรรมแบบนี้เลยนะคะ ก็คือแบบเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่และสนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะต้องค่อยๆคิดไปทีละนิดทีละน้อยนะคะ เพื่อที่จะสามารถแก้ปมไปได้นะคะ ซึ่งมันตอนแรกๆนะคะ ก็มีความซับซ้อนมากๆเลยนะคะ แต่เมื่อเราลองแก้ไปแก้มานะคะ ก็จะสามารถแก้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ได้สาระและก็สนุกมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีกิจกรรมที่รู้สึกว่าไม่ชอบเลยค่ะ ก็คือรู้สึกว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมนะคะ ก็มีความสนุกแล้วก็ได้สาระในทุกๆกิจกรรมเลยค่ะ ประเด็นที่ 7 นะคะ ก็คือปัญหาอุปสรรคในการเรียนรู้ตามความเป็นจริงพร้อมข้อเสนอแนะนะคะสำหรับปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของอาจารย์นะคะ ไม่มีเลยค่ะ แต่ปัญหาสำหรับตัวหนูนะคะ ก็คือการ ไม่ทันกินข้าวเช้ามาในตอนเช้านะคะทำให้แบบรู้สึกหิวระหว่างการทำกิจกรรมช่วงท้ายๆนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยไปวิ่งเหยียบกระดาษมานะคะ ก็รู้สึกเหนื่อยๆแล้วก็ หิวข้าวมากๆเลยค่ะในช่วงท้ายกิจกรรมนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ Reflection สัปดาห์ที่ 5 นะคะ ก็ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ